อืม คำใหญ่ๆโตๆนะครับ สวัสดีครับป้ากับโอคมเลย Channel เหมือนเดิมนะครับนะวันนี้ครับโอจะปามา อ่าทำน้ำลาบ ซ่าผักม่วงอ่างงนะครับงงมันต้องงงนะครับถามว่าซ่าผักม่วงนี่มันซ่าอะไรภาษาเหนือของเขาว่าซ่าสูงนะครับซ่าผักม่วงนะนะฮะอ่ะมาดูวิธีทำอันนี้คือหอมขาวหอมแดงกับจะไคร้นะฮะใส่ลงในกระทะเลยนะครับ แล้วก็ โอ้จะมีปลาดุกอยู่สองตัวนะฮะนี่นะครับปลาดุกสองตัวนะครับ ใส่ไปในกระทะเลยนะต้มไปด้วย กับหอมขาวหอมแดงเลยนะครับนี่ต้มไปด้วยกันเลยนะครับ สุดยอดนี่ ตามด้วยน้ำปลาร้า เขย่าเขย่าเขย่าให้มันข้น ใส่เข้าไป นี่ ซ่าผักม่วง นะฮะงงไม่ต้องงงนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่โอจะปาเนี่ยกินซ่าผักม่วงหรือซ่าสูงมะเมาะนะครับใส่พริกลงไป นะครับมันคล้ายๆกับเขาทำน้ำยาป่านะครับคล้ายๆกันนะครับนี่นะฮะ ต้มไปด้วยกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะเรารออย่างซุกสักหน่อยกันเนาะนะครับ อ่าซุกแล้วนะครับนี่เรียบร้อยละปิดแก๊สก่อนนี่ ก็จะออกมาเปลี่ยนแบบอีนะครับหน้าตานะครับตักผักไว้ก่อนนะ ตักผักไว้ก่อนนะครับ อ่ารับชมคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe ด้วยนะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งด้วยนะจ๊ะนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ สอนทำอาหารเหนือๆนะครับแบบ ง่ายๆขั้นตอนไม่ยากเขาก็จะตักพริกออกนะ นะครับเขาเขาตักผักมาเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะนะครับเดี๋ยวเขารอฮือ ผักฮือเขาเย็นเห็นหน่อยก่อนนะครับเรามาทำขั้นตอนต่อไปอันนี้คือปลาดุก ปลาดุกย่างเกลือนะโอ้จะปิ้งให้ลูกสาวนี่นะครับสองตัวนี้ใหญ่เอาละนะครับ นี่คือวัตถุดิบของเรานะฮะในวันนี้นะครับนี่ว่าซาสูงกับสูงแตะเนาะ ดอก เนี่ยนะฮะ เอาไปซาเอาไปย้ำนะครับใบอ่อนๆ นะครับนี่คือใบต้นมะม่วงนะฮะ ใบต้นมะม่วงนะแต่กินได้นะครับผม อืม กินได้นะจ๊ะอ่า ต้องอยู่สูงไงนะ อืม ฮะ
บันไดอยู่บ้านหมนูไหน
นั่นนะจ๊ะ บอก ปล่อยทั้งเลย อืม
ที่ตามตามยายจานเด็ดเอาไปหมดเลย ยายจานเอาไว้
ไอ้อุจันเด็ดแป้มกี้
อ่า ไอ้ไม้แงวอย่ามาหันงามนั่นแหละ
อ่าหม้ออ่ำใจเลยเนาะ นี่พอนะฮะวัตถุดิบของเรา ยอดใบม่วง ปลอดสารก่อนหน้านี้อุจันเก็บไปแล้วนะฮะไม่ทันอุจันอุจันเก็บไปนิดนึงนะฮะพี่โอได้แค่นี้ก็พอละนะครับไป ตามพริกก่อน ตามน้ำพริกก่อนนะจ๊ะ นี่คือเครื่องที่เขาต้มไร่ไว้อ่าเมื่อกี้นะครับพักมาเย็นละ โขลกละเอียดไปเลยนะครับ ง่ายๆ ละเอียดแล้วละเอียดแล้วอ่ะดูในครก นี่คือเกือบละเอียดแล้วนะนะครับเกือบละเอียดแต่ต้องละเอียดกว่านี้ นี่คือเนื้อปลา ที่โอแกะไว้นะฮะปลาดุกสองตัว นะครับนี่ โอเข้าไป มันก็เหมือนเขาทำขนมจีนน้ำยาคือน้ำยาคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเนาะ ดุกสุกหรือยังปลาดุกแล้ว โอ้ยสุดยอดปลาดุกเลยหอมมากๆสุดยอด โขลกต่อไปเรื่อยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับมาเข้ามาดูกันนี่ เนื้อปลากับพริกก็จะเข้ากันแบบนี้นะครับนี่นะดอก นี่คือโขลกเสร็จละนะครับยังเหลือ ขั้นตอนต่อไปเห็นไหมฮะขั้นตอนต่อไปเราต้องนำไปเจียว ไปเจ้ากับน้ำมันกับอ่า กระเทียมนะฮะกับหอมขาวนะครับอันนี้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับผมของโอทีโอเตรียมไว้นะครับ นี่คือยอดอ่อน ใบมะม่วง นะครับเดี๋ยวเราจะทำการซอยไว้เนาะซอยรอไว้เลยนะครับ ใบเอ็นอ่อนเนี่ย นะครับ เด็ดไว้นะครับเตรียมไว้เลยนะ นี่คือซ่าสูง ก็ว่าซ่าผักม่วงนะครับบ้านไอโอของเขาว่าซ่าสูงมีซ่าสูงมีซ่ากลางแล้วมีซ่าต่ำนะมีสามซ่านะนะครับ ซอยไว้เลยนะครับ ซอยทิ้งไว้เลยนะฮะ นี่ซอยไว้เลย แค่นี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวซอยรอไว้เลยฮะใส่จานรอไว้เลยนะครับ นี่นะฮะสำหรับอีป๊อ เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำมาลาดไว้นี่คือซ่าผักม่วงขั้นตอน สุดท้ายนะครับมาเจียวหอมเลยนะนี่หอมขาวเจียวเข้าไป เจียวให้มันหอมนะฮะ สุดยอดเอาพริกที่เขาโขลกไว้นะเจียวเข้าไปเลย นี่ อ้าว ปรุงก่อนนะครับ ใส่เกลือนะครับใส่เกลือให้หน่อย นะ เหลือผงชูรสลงไป อืม เอา เอาดีเห็นหน่อยเอา เดี๋ยวมันจะเสียใจ เอานะครับ แค่นี้ นี่ อันนี้คือน้ำต้มที่เขาต้มปลาไว้ มาเดียวทิ้งนะครับบางคนต้มปลาแล้วน้ำทิ้งนะมันใจนะแล้วเก็บน้ำไว้นะ นะครับ จะเอาหนัวแบบไหนก็ใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ ใส่เป็นที่อีนะครับนี่ ง่ายๆ เป็นน้ำราดนะครับเป็นน้ำราดเขาสามารถ เอาไปยำใส่ซ่าผักกาดซ่าปีซ่าใบม่วง ใส่แค่นี้พอนะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเซตแล้วนะนี่เขาตักราดได้เลยนะครับ แต่ที่โอ๊ยจิ้มหน่อยก่อนเนาะ เพื่อความ กลมกล่อมนะครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวโอเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ตักราดไปเลย นี่ นี่นะครับ นี่คือซ่าผักม่วงเนี่ยเนี่ยที่ยากนะครับกับข้าวเหนือ ทำง่ายนิดเดียวนะครับนี่ นี่ นี่ แค่นี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟละนะครับพร้อมเสิร์ฟละนี่ โรยด้วย หอมแดงซอยนะครับหอมแดงซอย นี่ ครับผมหลังจากที่โอทำอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะปามากินข้าวกันนะครับมะมะทั้งนั้นนะครับปลาดุก นะฮะปลาดุกย่างนะครับโต อืม สุดยอดนะครับ ดอก มะเมาะทั้งนั้น อันนี้จะเป็น ถั่วเน่า ถั่วเน่าย่างนะครับถั่วเน่า อ่าเอาไปปิ้งเนาะจะหอมโอ้โหสุดยอด นะฮะ อ่อนเดียวทำหูจักเนาะถั่วเน่าเนาะอาจจะหูจักอยู่อาจจะมาค่อยกินกันละนะครับอ่า นี่ช้อนนะครับ พิซซ่าผักม่วงโอ้ย สุดยอดครับกับข้าวเหนือวันนี้อืม อืม สุดยอดมาก เยี่ยมเยี่ยม กับข้าวร้อนๆนะครับ ปลาหมอกนะครับ อืม ปลาดุกย่าง เนาะ อืมอืม มา หัวเน่าแอปย่างอืม จะมีรสหอมนะฮะ อืมอืม ลองเอาไปย่างพอเนอะถั่วเน่านะแล้วมากินพอนะครับ เหมาะขนาดละสุดยอด นี่ซาข้างม่วง นะ คือน้ำราดเนี่ย เขาจะเอาซ่ากับใบผักม่วงนี่ก็ได้นะ ถ้ามีผักกาดน้อยๆเนาะ ผักกาดผักกาดไอ้ต้นน้อยๆนะนั่นก็เอาซ่าได้ กับหัวปีฮะหัวปีกล้วยนะครับ ซ่าหัวปีกล้วยกับเจ้าน้ำราดเนี่ยนะครับซ่าได้หมด อืม สุดยอดนะครับ ก้างปลาอืม เข้มข้นมากครับ อืมอืม คำใหญ่ๆโตๆนะครับ อืม ยอด พี่น้องเมืองเหนือนะครับ ท่านไหน รับชมคลิปนี้ก็ช่วยกดฝาก subscribe นะครับ นี่โอกัมหน่อยครับเนอะ อืม อืม ท่านไหนอยาก ลองทำเมนูเหนือๆก็ไอ้โอ๊กอ่ะ สอนวิธีทำทั้งหมดแล้วเนาะก็ลองไปทำกินกันดูนะครับเนอะ อืม มาอืม หันหน่อย อืม อืมกลิ่นหอมดินะครับ กลิ่นหอมขึ้นจมูก อืม อืม กินง่ายดูง่ายครับ กินแบบ ผักไร้สารนะครับผักเขาได้ไร้สารแน่นอนนะครับ ถั่วเน่า ถั่วเน่าจำจริงก็ตัดน้ำพริกกระจัดเหมาะนะน้ำพริกถั่วเน่านะเหมาะนะครับ ส่วนน้ำราดนี่ ไอ้โอ้จะแจ่ปลาดุกเนาะถ้ามีปลานิ้นปลาหลิมนะครับหรือว่าปลากระป๋องก็ได้นะทำลาบนะได้หมดนะครับ อืม กินน้ำหอมแดง เข้ากันขนาดเลย อืม อืม สุดยอด ถึงแอมปลาดุกปลาลงไปนะครับก็แต่เขาชอบเนาะ ของกินบ้านเขาครับ เสาะหากินกันที่ยากอือ มาเหมาะกันนั่น อันนี้ก็เป็นล้ำเห็นหมดเนาะอืมอืม แอปตัวเน่าเนี่ย พอห้าบาทนะฮะ กินคนเดียวพอเยอะแบบสบายแล้ว อืม อืม อันนี้ที่โอว่าเป็นพ่อว่าซ่าสูง มันอยู่สูงนะครับ มันอยู่สูงเขาในห้องซ่าสูง ซ่าต่ำเป็นยังไงเดี๋ยววันหน้าพอนะครับเด้อ เดี๋ยววันหน้าเอิงยังกินเนี่ยซ่าต่ำนะซ่ากลางไงซ่าสูงซ่าต่ำซ่ากลางนะครับ อืม ก็ผมใจเพื่อออกสิบเอ็ดฮัลโหลผมใจนะครับ <laughs> มันมีเป็นซ่าเป็นซ่ามาติดตามเอานะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามทุกคลิปนะครับ อือหือ แบบ ฮ้อน ข้าวมันฮ้อน อืม เอาเน่า มะ อืม อืม สุดยอดเลย ปลาแบบ ดุกเท้าย่างเตาถ่านนะ มันจะหอมกินควันนะฮะ ได้รสชาติแบบดั้งเดิมนะครับ ข้าวห่อนสุดยอดเลยแต่
พ่อทำไมมันดำดำ
อืม อืม
ไข่มันดำไปหมด แต่ใบอื่นมันไม่ดำเลย
ว้ายห่อน อืมอืม
ดำตอนนี้
แล้วก็ฝากติดตามช่อง ไอ โอ Family ด้วยนะครับผมนะครับช่อง ไอ โอ Family จะเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารละ นะครับเรื่อง ไกลเรื่องอย่างโอจะเอาลงนะครับจะเกี่ยวกับอาหารสาระอย่างต่างๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ คนที่ติดตามก็อยู่สามหมื่นกว่าคนเนาะ โอ ไอ โอ Family นะนะครับ แต่ครัวเมืองเหนือนี่จะเน้นกับข้าวล้วนๆนะครับ ช่วยติดตามไอโอตัวหน่อยนะครับ ก็โอกาสติดตาม หลายคนนะครับที่เป็น แรงผลักดันให้โอทำคลิปนะครับเนาะนะครับมีมีหลายท่านนะครับ อือแบบนี้ ครัวลุงเด่นนะครับไปกินไปเที่ยวอันนั้นโอติดตามนะครับคนจังหวัดเดียวกันเนาะนะครับแล้วก็ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับโอก็ติดตามไว้ นะครับสำหรับเอ็มไลน์ช่องนี้โอติดตามไว้เยอะนะครับเยอะมากนะครับ พอน้อยซอยเดิมนะครับนี่โอกับคนติดตามนะครับอีสานออดลอดอะไรเงี้ยนะครับมีคนที่ติดตามเข้าไปดูวิถีชีวิตเนาะหลายๆอย่างมันมันเพลินดีนะครับ ท่านไหนก็เข้ารับชมคลิปนี้ก็จะได้ก็ ช่วยกดติดตามโอหน่อยเลยครับเด้อ นะครับ กับข้าวเหนือทำบ่ยากนะครับทำง่ายนิดเร็วครับพี่น้อง อืม ตอนนั้นแหละเปลี่ยน การกินการอยู่นะครับ ได้พูดได้จากันเนาะนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามโอนะครับหลายๆท่านเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนอะ อืม สุดยอดนะครับ แถมค้นแถมช่องลืมโอที่ตามตั้งแต่ห้าหมื่นซับนะครับก็เป็นของ ครัวปลาไผ่เนาะของ น้องแสงนะครับน้องแสนเนาะนะครับ คือตามพูดกับป้าปอไปเอลฮาเล่เนาะพวกกับทอนอยู่นะครับ ที่ตามน้องแสนมาแต่ห้าหมื่นซับเดี๋ยวนี้ปล่อยอย่างเจ็ดแสนแล้วฮะ ห้าแสนหกแสนละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีโอก็คงมีเตี้ยเนาะนะครับ ทำอาหารเหนือๆนะครับวิธีการกินกันอยู่นะครับเขาอยู่ไหนเขาก็กินกันฮะง่ายนะครับกินกันง่ายๆอยู่กันง่ายๆนะครับ นี่ปลาดุกปลาดุกเร็วน้องมิ้นเรากินข้าวอยู่นะครับช่วงนี้น้องมิ้นได้ออกคลิปเนาะนะครับเนี่ยยอดทั้งหมดเนี่ยมันสามารถกินได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะเอากินแบบไหน ส่วนน้ำยำอ่ะ ไอโอก็ทำให้แล้วนะครับทำให้แล้วว่าทำแบบไหนบางคนก็ไม่ได้เอาพริกต้มบางคนก็เอาพริกแอนนะแอนพริก ก็จะมีหอมไปหอมอย่างนะครับรสชาติกับไปหอมอย่างนะครับมันทำได้หลายอย่างหลายสูตรนะครับตามละพื้นที่นะครับ อืม สุดยอดอืม แล้วคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามพี่โอตัวนะครับผมกราบสวัสดีครับ อืมเหมาะ สุดยอดเลยแต่ อืม อืมอืมอืม สุดยอด